สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภค่ะ นี่ก็เป็นคลิปของคุณนะคะ สำหรับดวงรายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราศีพฤษภนะคะ mimi ก็จะแบ่งเป็นตามแบบตะวันตกนะคะ และเดือนนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปเริ่มตั้งแต่ เก้า กันยายนจนถึง สามสิบ กันยายนนะคะ เอ่อ รายละเอียดคลิปอะค่ะ เราก็จะเริ่มจากการเรียนนะคะ สำหรับน้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ หรือว่ามีการงานด้วยค่ะ แล้วก็การเงินความรักสำหรับคนโสดและคนมีคู่ค่ะ และมีทั้งสุขภาพและคำแนะนำรายสัปดาห์ ขออนุญาตค่ะ คำแนะนำรายเดือนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มคลิปกันเลยนะคะทุกคน มาเริ่มจากการเรียนเลยนะคะ การเรียนชาวราศีพฤษภค่ะ เดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ราศีพฤษภการเรียนกันยายนนี้ค่ะ คุณเป็นยังไงบ้าง อืม การเรียนเหมือนจะได้ปลดปล่อยอะไรเดิมๆนะคะ เหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ไพ่กลับหัวหมดเลยนะคะ ดูคุณจะแบบ Energy ไม่มีอะไรเด่นเลยนะคะ นอกจากจะได้ปลดปล่อยอะไรเดิมๆออกมา หรือว่าได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางท่านนะคะ ปรารถนาที่อยากจะเป็นตัวเองค่ะ ในเดือนนี้ ดูบางท่านไม่มีความสุขในเรื่องครอบครัวนะคะ มีปัญหากับแฟนค่ะ แล้วก็มีปัญหากับตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำของคนที่ยังเรียนอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ราศีพฤษภ ท่านที่เรียนอยู่นะคะ ดวงเดือนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ การเรียนค่ะ อืม ดูเหมือนกำลังคิด กำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ก็เลยแบบไม่พอใจอะไรบางอย่างอะค่ะ อืม ดูเหมือนคิด เดือนนี้จะคิดมาก คิดเยอะกับตัวเองนะคะ ดูไม่ค่อยได้แอคชั่นอะไรเท่าไหร่ เกี่ยวกับการเรียนค่ะ ดูซิว่า อืม ถ้าคุณได้ ขออนุญาตค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณไหมคะ ดูคุณแบบ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่พอใจกับสิ่งรอบตัวนะคะ อืม ไพ่ก็อยากจะให้ประนีประนอมนะคะ อืม แล้วก็ไอเดีย คุณจริงๆคุณมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ เหลือแค่ปลดปล่อยออกมานะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะให้ลงมือทำหรือว่าแสดงออกในด้านที่เป็นตัวของตัวเองออกมานะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะแนะนำให้คุณแบบ ประนีประนอมกับสิ่งรอบข้าง คนรอบข้างอะค่ะ หรือว่าถ้าใครที่แบบ เอ่อ ดีกับตัวเอง หมกมุ่นกับตัวเองอะค่ะ ก็ใจดีกับตัวเองบ้างนะคะ เดือนนี้ ดูคุณจะคิดมากอะค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ เดี๋ยวไปที่การงานราศีพฤษภบ้างนะคะ การงานราศีพฤษภเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ การงานราศีพฤษภค่ะ สำหรับคนที่ทำงานราศีพฤษภเดือนกันยายนคุณเป็นยังไงบ้างคะ การงานของคุณ อืม เหมือนกันกับคนที่เรียนเลยนะคะ คือคุณเบื่อคุณเซ็งอะค่ะ คุณอยากจะปลดปล่อย อยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยากจะแสดงออกความเป็นตัวเองมากเลยอะค่ะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ เหมือนคุณเบื่อและเซ็งมากเลยอะค่ะ อยากจะแสดงความเป็นตัวโอ ตัวของตัวเองออกมาค่ะ ชาวราศีพฤษภคะ ไพ่เมียจะแนะนำคุณเรื่องการงานไหมคะ อืม กลับหัวหมดเลยนะคะ ก็ งานที่เคยหนักอะค่ะ คือก่อนหน้านี้งานคุณหนักมาก ก็อยากจะให้แนะนำนะคะ คือแบบ จริงๆอะ งานมันกำลังเบาลงเนาะ อืม แต่เหมือนคุณแบบ คุณไม่พร้อมอะค่ะ เหมือนชาวราศีพฤษภมีแต่ความคิดอะ แต่คุณไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะ อืม แต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานมาหนักอะค่ะ งานจะเบาลงนะคะ งานจะไม่หนักอีกแล้วอะค่ะ อืม คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ เดือนนี้ มีแต่ความคิดทั้งนั้น อืม คุณปรารถนาที่จะมีความมั่นคงอะค่ะ คุณไม่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้ว คุณอยากจะมีความมั่นคง ไม่อยากจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรา move on ไปที่การเงินนะคะ เพราะว่าคือเปิดไพ่ยังไงคือแบบมีแต่ความคิดคุณทั้งนั้นนะคะ ไม่มี action อะไรเลย เดี๋ยวขอไปที่การเงินแล้วกันค่ะ ก็ถ้าจะให้แนะนำก็คือลงมือทำนะคะ เยอะอย่าคิดมากค่ะ เพราะว่าบางทีลงมือทำไปแล้วอะค่ะ คุณจะเกิดไอเดีย คุณจะเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะคะ ราศีพฤษภนะคะ หรือว่าคนรอบข้างของเราได้อะค่ะ อืม โอเค การงาน การเงินของราศีพฤษภเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม ไพ่กลับหัวเยอะมาก คุณอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ คุณอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าดูเหมือนคุณแบบ คุณไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากเหงาอีกแล้วอะ อยากใช้เวลากับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าดูแบบ อืม คุณไม่พร้อมเรื่องการเงินเหรอคะ หรือว่ายังไง ดูแบบ ดูเหมือนมีพันธนาการมีอะไรอย่างเงี้ย ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ อยากแนะนำอะไรคนพฤษภคะ คนพฤษภดูเครียดนะคะ อืม ไพ่บอกให้ลงมือทำนะคะ คือแบบ อุปสรรคจะไม่หายไป ความแบบ ร่าเริงสดใสอะค่ะ จะไม่มานะคะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ ไพ่อยากให้คุณลงมือทำได้แล้วค่ะ ลงมือทำนะคะ คนพฤษภ ผลลัพธ์ที่ดีรอคุณอยู่นะคะ The Sun ค่ะ ตอนนี้มันกลับหัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไร ขอดูความรักคนโสด เดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ความรักคนโสดเดือนกันยายนค่ะ โอเค เหมือนคุณรออะไรบางอย่าง อืม คุณคิดอีกแล้วว่า คือเดือนนี้คุณแบบคิดเยอะคิดมากสุดๆไปเลยนะคะ ทุกเรื่องเลยอะ หรือว่าคุณมีปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เลยแบบไม่ ไม่อยากจะมีกระจิตกระใจจะไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ เพราะว่าดูความรักก็แบบ เหมือนคุณรอโอกาสรอใครสักคนหรือว่าแบบบางคนนี่ จะว่าปิดใจก็ไม่ใช่ คุณไม่ได้ปิดใจนะคะ แต่ว่าคุณรอโอกาสรอใครสักคนรอใครบางคน อยู่อะค่ะ ที่จะแบบสานสัมพันธ์กับเขาเนาะ ขอคำแนะนำคนโสดเดือนกันยาด้วยค่ะ อืม ไพ่บอกให้ balance นะคะ balance ให้ดีค่ะ ทุกเรื่องในชีวิตนะคะ สองสองอีกแล้วอะ อืม ไพ่อยากให้ balance ทุกอย่างนะคะ อืม เพราะว่าตอนนี้คุณคิดเยอะคิดมากจนแบบ น่าจะปวดหัวไปแล้วอะ โอเค ไปต่อที่คนมีคู่เลยนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภคนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ ราศีพฤษภค่ะ คนมีคู่คุณเป็นยังไงบ้าง ในเดือนกันยายนนี้ ดวงคนมีคู่เป็นยังไงบ้างคะ อืม โอเค โทนดีนะคะ ก็บางท่าน เอ่อ อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ ไม่ค่อยได้พูดคุยกัน เพราะว่าบางท่านทำงานหนักเงี้ยค่ะ หรือว่าต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ แต่ว่ากับแฟนก็รักกันดีนะคะ อืม หรือว่าบางคนก็อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีการสม่ำเสมอในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคนมีคู่คือรักกันดีค่ะ เรามาดูคำแนะนำของชาวราศีพฤษภในเดือนกันยาเกี่ยวกับความรักกันบ้างค่ะ ความรักคนมีคู่ คำแนะนำคุณคืออะไรคะ อืม แฟนคุณพร้อมแล้วนะคะ เหมือนแบบ เหมือนเขาพร้อมที่จะดูแลคุณอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ดูเหมือนแบบ คุณคิดเยอะคิดมากอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน หรือว่ายังไม่ได้เริ่มต้นอะไรด้วยกัน แต่คือ ตอนเนี้ยคุณคิดมากใช่ไหมคะ แต่แฟนคุณอะเขาพร้อมแล้วอะค่ะ ก็ลองหันหน้ามาคุยกันดูนะคะ ว่ามีอะไรที่จะแบบดูแลกันได้บ้าง หรือว่าช่วยเหลือกันได้บ้างอะค่ะ แฟนคุณเขารอเจรจา รอพูดคุย รอสื่อสารกับคุณอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งปิดตัวเองจากโลกภายนอกเลยนะคะ คืออย่างน้อยอะ คนที่เข้าใจเราที่สุดอะ บางคนก็คือแบบ คุยทุกเรื่องกับแฟนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเล่าให้แฟนฟังได้นะคะ เขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้ค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูคำแนะนำ รายเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีพฤษภกันนะคะ คำแนะนำรายเดือน ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ อืม ก็ สำหรับคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ ก็ เอ่อ คิดได้นะคะ แต่ถ้าคุณปวดหัวคุณเริ่มฟุ้งซ่านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่งสมาธิได้นะคะ ไพ่ใบนี้มาค่ะ คือ คนที่จะให้ไอเดีย ไอเดียคุณ ความคิดตัดสินใจได้ คือตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำว่าเดือนนี้ก็คุณจะทำงานเยอะงานหนักเป็นพิเศษนะคะ อะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องไม่ดีที่เข้ามากวนใจอะค่ะ ก็อิกนอไปนะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ โฟกัสที่การทำงานค่ะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองนะคะ เราจะผ่านไปได้ค่ะ เดือนนี้ค่ะ โอเค มีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติมของชาวราศีพฤษภนะคะ โอเคค่ะ ไพ่บอกให้แบบ ออกไปเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่าแบบ ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเงี้ยค่ะ ใช้เวลาสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เป็นตัวของตัวเอง ออกไปแบบเนี่ยค่ะ ดูน้องม้าเขาแบบเหมือนกำลังเต้นกำลังแดนซ์อยู่อะค่ะ ก็คือออกไปแบบใช้เวลาสนุกสนาน กับคนรอบข้างหรือว่ากับเพื่อนบ้างนะคะ หรือจะกับตัวเองก็ได้ค่ะ คือผ่อนคลายบ้างนะคะ ทำอะไรสนุกๆบ้างค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภในเดือน กันยายนนี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราได้นะคะ เดี๋ยวมิมี่ก็จะทำ pickacard ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดตามดวงรายสัปดาห์ก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี mimithetarot นะคะ เดี๋ยวมิมี่จะเอ่อทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนะคะ หรือถ้าใครสนใจที่จะพูดคุยหรือสอบถามนะคะ หรือดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็สามารถทักไปที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะทุกคน ราศีพฤษภค่ะ ขอให้คุณมี ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่มีความสุขในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคิดมากอะค่ะ ก็ลองใช้เวลากับตัวเองนะคะ หรือว่าทำอะไรที่ผ่อนคลายสนุกสนานกับตัวเองบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะ ราศีพฤษภ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ